สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่อง YouTube หนูน้อย แล้วก็หนูน้อยแฟนเพจทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ รับชมแนวทางตัวเลขกันต่อท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนา ยังหลุดอยู่เด้อค่ะเด้อลาวพัฒนายังบ่มาท่านผู้ชม สำหรับนอยมัดรวมเมื่อวานนี้หลุดเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อย ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะเอามื้อนี้เอาคืนท่านผู้ชม มื้อนี้ฮานอยมัดรวมบวกลาวพัฒนาเอาคืนท่านผู้ชมแล้วก็ เมื่อคืน หนูน้อยฝันเด้อค่ะเด้อ มีเลขฝันนำค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ เลขฝัน นำไปเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมหลักกะลาวพัฒนา ได้เด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้แต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางหากท่านใดที่เข้ามาแล้วมักชอบแนวทางตัวเลขอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่บ่มักกะ ผ่านเนาะค่ะเนาะสำหรับคอมเมนต์ แอดมินหนูน้อยก็ฝากแน่เด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ ขอเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะเนาะทุกคลิปวิดีโอแอดมินนำมาวางให้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อเอารับชมแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมบวกลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นจับวินนะคะ เลขเด่นจับวินนะคะสามสี่สองแปดเก้าห้านะคะ ฮานอยช่วงหลังๆมานี่หลุดบ่อยเนาะค่ะเนาะ หลุดบ่อยมากนะคะ หากท่านใดที่จับเป็นแล้วจับเองได้เลยเด้อค่ะเด้อบ่ต้องรอแอดมิน จับทั้งหมดชุดเต็มก็จะได้สิบห้าคู่นะคะเนาะสิบห้าคู่ ไปกลับนำเด้อค่ะเด้อแนวทางเลขฮานอยตารางนี้ไปกลับด้วยนะคะ เด่นสามและสี่ วิ่งรูดสามนะคะ แอดมินเจาะให้ไปที่สามเด้อค่ะเด้อ เด่นสามและสี่วิ่งรูดสามนะคะ ต่อไปสิบห้าคู่วินเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่จับบ่เป็นมาเบิ่งกับแอดมินแอดมินหน่อยจับให้เด้อค่ะเด้อ สิบห้าคู่วินนะคะสามสี่ สามสอง สามแปด สามเก้า สามห้า สี่สอง สี่แปด สี่เก้า สี่ห้า สองแปด สองเก้า สองห้า แปดเก้า แปดห้าและเก้าห้า นะคะ ต่อไปหกคู่เด่นเน้นเจาะเด้อค่ะเด้อหกคู่เด่นเน้นเจาะแล้วมาฟังความฝันนำกันเนาะค่ะเนาะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ สามสี่ สามสอง สามแปด สามเก้า สามห้า และ เก้าห้า นะคะ เด่นสามและสี่วิ่งสามรูดสาม หกคู่เด่นเน้นเจาะสามสี่สามสองสามแปดสามเก้าสามห้า และเก้าห้านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อเน้นพิเศษปกติ วี ไอ พี ท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุดนะคะ ต่อมาจะเป็นความฝันเนาะค่ะเนาะคลิปนี้มีความฝันเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายหลายคนท่านผู้ชม ฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายหลายคนเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเด็กน้อยคักได้ท่านผู้ชมเด็กน้อยอายุ ประมาณป.หก หรือว่าม.หนึ่งแล้วละท่านผู้ชม เป็นเด็กน้อย วัยเรียนวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้อุ้มเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่ง นะคะเนาะเป็นหลานเจ้าของในความฝันนั้นไปขออุ้มหลาน เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า คนที่อุ้มนั้นเป็นหลาน เป็นเด็กน้อยเด้อค่ะเด้อเป็นเด็กน้อยอายุ เพียง สองสามขวบเท่านั้น เด้อค่ะเด้อสองสามขวบเท่านั้นท่านผู้ชมได้อุ้ม คนที่ได้อุ้มเนี่ย เป็นเด็กน้อยผู้หญิงเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยจะเขียนเลขฝันให้นำหรือว่าท่านใดที่ตีเป็นตีเอาเด้อค่ะเด้อท่านใดที่ตีเป็นตีเอาเนาะค่ะเนาะ เลขฝันนะคะเนาะเลขฝันแอดมินเขียนลงท้ายเด้อค่ะเด้อ เลขฝันแอดมินหนูน้อยเขียน ข้างล่างนี้นะคะ เลขฝันนี่หลายโตเด้อค่ะเด้อ เลขฝันจะมีหลายตัวนะคะ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง เด้อค่ะเด้อ เลขฝันจะมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม สามสาม ชุดสามตัวจะมีสามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ห้าสามหนึ่ง แนวทางเลขความฝันเด้อค่ะเด้อ ฝันว่าเห็นเด็กน้อยผู้ชายหลายคนแล้วก็ได้อุ้มเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ตีเป็นตีเองก็ได้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขที่แอดมินหนูน้อยเขียนให้ในท่านผู้ชมแอดมินเข้าไปเบิ่งใน Google เป็นเลขนี้เด้อค่ะเด้อหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสามสาม สามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ห้าสามหนึ่งนะคะเนาะแอดมินหนูน้อยจะบ่ค่อยฝันท่านผู้ชมโดนโดนแอดมินหนูน้อยถึงจะฝันเนาะค่ะเนาะ เอาต่อไปจะ เป็นชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อต่อไปจะเป็นชุดสามตัวท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ขอโทษทุกทุกท่านนะคะเนาะ ขอโทษคุณพ่อคุณแม่พี่พี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อแนวทางตัวเลขหลุดเนาะค่ะเนาะเอาช่วงนี้ก่อนจะลงทุนกะระมัดระวังกันแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าแนวทางตัวเลข แอดมินหนูน้อยนั่นหลุดบ่อยนะคะเนาะช่วงหลังๆมานี้หลุดบ่อยนะคะ เอาสำหรับชุดสามตัวท่านผู้ชมฮานอยมัดรวมบวกลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก ชุดสามตัวนะคะสามตัวตรงโต๊ด ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอแล้วก็ ไปขยายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี่หากท่านใดที่จะสั่งยาสีฟันกาแฟ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะเนาะ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ มาแนะนำนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อปวดเหงือกบ่อยๆเสียวฟันบ่อยๆเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสมุนไพรนะคะสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ช่วยบรรเทาอาการทางช่องปากได้ดีมากๆนะคะหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ต่อมาก็จะเป็นกาแฟนะคะกาแฟเพื่อสุขภาพเด้อค่ะเด้อสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เขาชะงุ้มบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดเอวปวดหลังปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะโมโนช่วยบำรุงสายตานะคะ โมโนตัวนี้นะคะช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเล และเมล็ดองุ่นนะคะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจโทรสั่งได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม สุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้ โชคดีทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ